สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการอธิบายแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับของ DLTV วันนี้ก็เป็นชั้นป.6 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.12 ที่หลายๆคน ได้ ถามคุณครูเข้ามาว่าทำไมไม่ทำนะครับ เดี๋ยวทำให้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สักตัวอย่างมันก็มี2ข้อเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะ อย่างข้อที่1เนี่ย นะครับ วันนี้คุณครูได้ เมาส์ปากกามาใหม่ก็เลยอยากจะลองนะครับมันจะได้เขียนง่ายๆเนาะ เพราะว่าถ้าไปใช้เมาส์เขียนนี่โอ้เสียเวลามากเลย เดี๋ยวก็เหยียบตัวนี้มาหน่อยหนึ่ง เพิ่งใช้งานแรกนะครับเนี่ย มาดูโจทย์นะครับ อันนี้มันเป็นการคูณแล้วก็ มาบวกเนาะ เพราะนั้นเราก็ จะทำยังไง ตั้งโจทย์ยังไงให้มันได้ทั้งคูณทั้งบวก คุณครูก็นึกถึง เงินที่มันเป็นก้อนเยอะก็ต้องเป็น ของคนที่มีเงินได้เยอะอย่างเช่นรัฐบาลเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย อย่างเช่นครูก็จะบอกว่า รัฐบาล จ่ายเงิน ค่าซื้อ เอาเป็นต้นไม้แล้วกันนะคุณครูชอบปลูกต้นไม้ ต้นไม้ครั้งแรก ทำไมคุณครูไม่ทำครั้งแรกเพราะว่ามันใช้เมาส์เขียนมันเขียนยากเนาะ ครั้งแรกก็3เนี่ย ยังไม่ถนัดนะลูกนะ <laughs> ครั้งแรกก็จ่ายไป3 ล้าน 3 ล้านแล้วก็กับอีก 459,000 บาทเนาะ มาดูต่อไป ครั้งที่2เอาตกซะงั้น ยังไม่คุ้นมือเลย ครั้งที่2ซื้อเพิ่มอีก ซื้อเพิ่มอีก1 ล้าน 1 ล้านต้น 1 ล้านต้น ราคา ต้น ราคาต้นละ350 บาท ตัวเลขตัวนี้ต้องตามหลังคำว่าละนะลูกนะ เลข3ต่อไป รัฐบาล จ่ายเงิน ทั้งหมด เท่าไหร่ ได้แล้วนั้น ได้โจทย์แล้ว ได้โจทย์แล้วทีนี้ครูก็ จะดูวิธีการทำทีนี้มาดูวิธีการทำ ดูที่ทำนะลูกนะ วิธีทำแล้วก็จัดการแนววงเล็บก่อนเนาะ ก็บอกว่าไง ครั้งที่สอง หรือจะเรียงก็ได้นะลูกนะ ครั้งที่สอง ซื้อเพิ่ม1 ล้าน บาท หน้า เอ้ย1 ล้านต้นสิโทษที1 ล้านต้น1 ล้านต้น มันต้องเป็นอย่างนี้ ราคา ต้นละ350 บาท คิดเป็นเงิน ใช่ไหม ก็เอา1 ล้านนะคูณ1 ล้านคูณ 1 ล้านคูณ350ใช่ไหม มันก็ง่ายมากเอา350ตั้งไว้ก่อน คูณด้วยล้านใช่ไหมก็มีศูนย์กี่ตัวแล้วลูกนี่350คูณ1ก็ได้350ใช่ไหม มีศูนย์กี่ตัวลูก6ตัวเติมเข้าไปต่ออีก6ตัว1 2 3 4 5 6ได้ละ เป็น350 ล้านบาท นะ ครั้งแรก ครั้งแรกจ่ายเงิน 3,459,000 บาท มา ดังนั้น รัฐบาล อ้วนกูร้อน จ่ายเงิน ทั้งหมด ก็เอาเท่าไหร่นะเอา350ล้านบวกใช่ไหม350ล้าน บวก3,459,000 บาท เท่ากับเท่าไหร่ลูก อ่ะ ร้อนร้อนร้อน นี่เอา หลักล้านไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยแต่เราก็ง่ายๆเลยก็350อันนี้ก็3 4 5 9 0 0 0จบแล้ว บาท นี่ได้แล้วข้อที่หนึ่ง โอ้ในเมาส์ปากกามาก็เขียนเร็วขึ้นนะ ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับตัวหนังสือ <laughs> เป็นไงดูได้ไหม หรือว่าไงมันตัวใหญ่ไปไหม พอดีอะเนาะเดี๋ยวมันยังไม่ชินเดี๋ยวให้คุณครูชินก่อน <laughs> โอเค ผ่านนะลูกเนาะไปดูข้อที่สองนะครับดูข้อที่สองครูลบเลยนะ ถ้าไม่ทันยังไงย้อนคลิปกลับไปดูแล้วลูกนะย้อนคลิปกลับไปดู โอ้ ตอนนี้ก็ นั่งร้อนๆไว้ก่อนเพราะพัดลมอยู่ที่ลูกสาว ลูกสาวดูทีวี อ่ะมาดูข้อที่สอง คุณครูก็ได้ แต่งโจทย์ไว้แล้วแหละเพื่อไม่เสียเวลา นี่ข้อที่สองนี่คุณครูขอเป็นเศรษฐีบ้างนะ KruTAO มีเงิน 9,845,000 บาท มีเงินเยอะไหม มีเงินเยอะไหม <laughs> ซื้อ อันไหนล่ะไหนล่ะ ซื้ออุปกรณ์ อะไรดีครูชอบเล่นกีฬาอุปกรณ์กีฬาแล้วกัน อุปกรณ์กีฬา ชุดละ550 บาท จำนวน 2,550 ชุดนะครับ เอามาต่อตรงนี้ KruTAO จะเหลือเงิน ลบใช่ไหมต้องมีการเหลือ จะเหลือเงิน เท่าไหร่ เนี่ย มาลบได้ไหมเนี่ยน่าจะลบได้นะเพราะเขาตั้งมาอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราเวลาเราก็มาเขียน อาจจะการแนวเล็บก่อนก็ได้เนาะแนวเล็บเป็นอะไรบ้างนะ อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ กีฬา ชุดละ550 บาท จำนวน 2,550 ชุด นี่ คิดเป็นเงิน อันนี้ก็ไปคำนวณข้างนอกนะลูกคิดเป็นเงิน ก็2550คูณ550เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขเลย2550คูณ550เท่ากับ คิดเป็นเงินเท่านี้ นะ อะไรเนี่ย1,402,500 บาท คูณถูกนะ โอเคถูกคูณถูกอยู่ ต่อมา บรรทัดต่อมาก็บอกว่า KruTAO มีเงินใช่ไหม เพราะบรรทัดนี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมลูก KruTAO มีเงิน 9,845,000 บาท จะเหลือเงิน นะดังนั้นนะใส่จุด3จุดจะเหลือเงิน ก็เอา9845000เป็นตัวตั้งเนาะ ลบด้วยที่ซื้อไปก็คือ1,400,000จะเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เอามาลบกัน ลบเลย เวลากดเครื่องคิดเลขก็สามารถลบต่อได้เลยนะลูกนี่ ลบ9 8 4 5 0 0 0แต่ตัวเลขมันจะติดลบ นะแต่เราจะไม่เอาลบมา เราจะไม่เอาลบมาคำนวณเอามาใส่นะก็เฉพาะ8 4 4 2 5 0 0 นี่คือ การกดเครื่องคิดเลขให้มันเร็วขึ้น นะบาท เสร็จแล้วเมื่อบรรทัดนี้ข้อนี้เหลือตอบเอาตอบให้หน่อย ตอบก็ตอบเป็นเลขไทยเนาะ8 4 4 2 5 บาท อ่ะเสร็จแล้ว นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มี2ข้อเนาะแบบวันนี้มี2ข้อ ก็ ทำให้แล้วนะครับสำหรับคนไหนที่ อยากจะได้คลิป แบบวันที่ 1.12 เนาะ ก็จริงๆมันก็มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะลูกนะอยู่ในหนังสือพวกเราก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือเปลี่ยนเป็น อะไรของเราเอง นะอันนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็น ชื่อของเราหรือเปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่นได้นะครับนะ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ